สุดท้ายของเรานะฮะ นี่ยิงเข้าหัวไปเลย เป็นร้อย นี่ด้านข้างก็มี เฮ้ยมันเอาอะมันเอาอะเจอเพื่อนเราสักหน่อย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับช่อง NONG BEER นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Free Fire นะคะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นปืน The Golden KingFisher นะคะทุกคนนี่จะเป็น skin สีทองเลย นี่ทองแบบเหลืองแบบอลามมากทุกคนแล้วก็จะไปทดลองใช้ปืนอันนี้ทั้งเกมนะทุกคนเล่นปืนอันเดียวเลยแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลยนี่ มาแล้วนะคะทุกคน สี่ วี สี่ ลงแรงอันดับแรกแล้วก็ เลือกเป็นสีม่วงเมื่อกี้นะคะ เป็นรูปหัวกะโหลกนะคะทุกคน รอบแรกแล้วก็เหมือนเดิมเลยอะ ซื้อปืน ยู เอส พี นะคะ อ่า ปืน The Golden KingFisher ของเราก็ อยู่อันดับต้นๆนะคะ มันก็จะซื้อง่ายหน่อย ก็รอบต่อไปนะคะ ได้ซื้อแน่นอนนะคะทุกคน รอบนี้เราก็ จะฆ่าด้วยปืนพกไปก่อนนะคะ เฮ้ยเฮ้ย เริ่มเลยเหรอ ฉันยังไม่เห็นตัวพวกแกเลยนะ พวกแกอยู่ตรงไหน ออกมาก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน นี่ไงนี่ไง อุ๊ยยิงก็ไม่โดน <laughs> นี่นี่นี่ ล้มหนึ่งครับ อีกหนึ่งตัว มันอยู่กับเบอร์สองแน่เลย เพื่อนยิงล้มแล้ว เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน อีกหนึ่งตัวนี่ไง นี่นี่ หนีไม่พ้นหรอก แกตุยแน่ เรียบร้อยครับ รอบที่หนึ่งผ่านไปด้วย ดีนะคะ <laughs> ไวมาก มาค่ะทุกคนรอบที่สองเราซื้อปืน The Golden ของเราได้แล้วนะคะ นี่ KingFisher ของเรานะคะทุกคน ปกติมันน่าจะไม่ชื่อปืนมันน่าจะไม่ใช่ The Golden นะ หนูคิดว่า The Golden มันน่าจะเป็น skin ชื่อของ skin ปืนมากกว่านะคะทุกคน ถ้าเป็นแบบไม่มี skin น่าจะเป็นชื่อ ปืน KingFisher หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ <laughs> ไปกันครับ รอบที่สองนะคะ เฮ้ยโดนยิงอ่ะเมื่อกี้ โถ นอนแป๊บเดียวเองเผลอไม่ได้นะเนี่ย เฮ้ยทุกคน เจอคนละ นี่ละ โดนแน่ ล้มสองครับผม เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนระวัง เฮ้ยมีหลายทางจังวะ หลบไม่ไหวแล้วทางนี้ เพื่อนยิงมันนี่ละ เย้ชนะแล้วทุกคน รอบต่อไปนะคะ รอบที่สาม ชนะแบบรวดเลย โคตรเร็วอะ ไปครับ จะจบเกมแล้ว แป๊บเดียวนะคะ ปืนของเรามันแรงนะคะทุกคน <laughs> เมื่อกี้คือแบบยิงโคตรโหดอะมันยิงรัวๆเลยอะ ไปกันเลย let's go เดี๋ยวเราอ้อมไปด้านหลังดีกว่านะคะทุกคน เผื่อจะมีคนเยอะนะคะแถวนี้ เฮ้ยเพื่อนเจอคน ระวังด้วยนะ มันมีหลายตัวมาก เฮ้ยอยู่ตรงไหนวะ เจอลูกศรละ อยู่หลังรถแน่เลย นี่ไง เพื่อนยิงลมละหนึ่งตัว เฮ้ย ระวังนะเพื่อน เพื่อนเบอร์สี่ เดี๋ยวเราจะอ้อมไป มันอยู่ตรงนี้นี่เอง
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
เดี๋ยวเจอแน่ อยู่หลังไอวอลนะคะทุกคน นี่ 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 เพื่อนเบอร์สอง <laughs> อย่างลุยอ่ะ ใจเย็นๆนะเพื่อน เดี๋ยว เดี๋ยวข้า ข้าให้ นี่ เรียบร้อย ชนะไปแบบ สามตารวดแล้วนะฮะ ต่อไปรอบสุดท้ายของเราคือ รอบตัดสินนะคะทุกคน นี่ ซื้อไปเลยเงินเหลือๆซื้อเป็นสองกระบอกไปเลย เอาสิ <laughs> ให้มันรู้ไปเลย ให้มันรู้ไปเลยว่าปืน The Golden KINGFISHER ของเรานะคะ <laughs> ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะ แต่อ่านมั่วนะคะทุกคน แต่คิดว่าน่าจะถูกนะ The Golden KINGFISHER ไม่รู้อะ <laughs> ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ไปกันครับ รอบสุดท้ายของเรานะฮะ นี่ยิงเข้าหัวไปเลย เป็นร้อย นี่ด้านข้างก็มี เฮ้ยมันเอาอะมันเอาอะ
First blood.
เจอเพื่อนเราสักหน่อย ตายเรียบนะฮะ เย้ในที่สุดแล้วก็ชนะแล้วนะคะทุกคนนี่ โคตรเก่งอะ <laughs> เราไม่ได้ เอ็ม วี พี ไม่เป็นไรนะคะทุกคน แต่ก็มาดูกันว่าเราฆ่าได้กี่ตัวเอ่ย เฮ้ยสี่ตัว
Wow.
เฮ้ยทุกคน เพื่อนก็ฆ่าได้สี่หมดเลยอะ โคตรโหดอะ คือแบบสี่ตัวแบบเรียงกันเลยอะทุกคน โคตรเท่ สำหรับปืน The Golden KINGFISHER ของเราก็โหดมากๆนะคะทุกคนมีเป็นร่าง skin สีทองนะคะทุกคนนี้เลย วันนี้เราเปลี่ยนชุดเป็นไดโนเสาร์ด้วย <laughs> ลืมบอกทุกคนนะคะ ชุดน่ารักดีนะคะทุกคนก็สำหรับปืน The Golden KINGFISHER ของเราก็ จบเพียงเท่านี้แล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ช่อง NONG BEER ด้วยนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ